ส่งมอบ XPANDER HEV คันแรกที่ MITSU ABLE ปากเกร็ด สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ วันนี้น้ำมีส่งมอบ XPANDER HEV นะคะ คันแรกของโชว์รูม แล้วก็ลูกค้าของเราก็เป็นคนแรกของโชว์รูมเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังความประทับใจกับลูกค้าว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกเป็น XPANDER HEV กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาร์มวันนี้นะคะเป็นรถคันแรกของโชว์รูมเลยนะคะทำไมคุณอาร์มถึงเลือกเป็น
ครับสวัสดีครับ
XPANDER HEV คะ
ครับก็คือตอนแรกอะผมมาตั้งใจจะออก XPANDER ตัวก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับเล็งไว้แล้วแต่ พอทราบข่าวว่าจะมีตัวไฮบริดผมก็รอรอมาครับแล้ว
ค่ะ
อยากลองนวัตกรรมเกี่ยวกับไฮบริดนะครับอยากลองสิ่งใหม่ๆดูครับ
อ๋อ แล้วการบริการทางโชว์รูมของ Able Group นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็น้องน้ำกับน้องแพรก็บริการดีมากเลยครับมีเอารถไปให้ทดลองขับถึงที่บ้านเลยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ช่วยประสานงานในเรื่องต่างๆได้อย่างดีเลยครับใช่ครับไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายเลยครับ
ไฟแนนซ์ผ่านง่าย โอเคได้เลยนะคะ
ติดต่อครับ
ก็น้ำขอบคุณคุณอาร์มแล้วก็คุณแม่มากๆนะคะ ที่ให้ทาง
ครับ
MITSU ABLE ของเราดูแลเป็นรถคันแรกของโชว์รูมเลยนะคะยังไงก็ขอให้รถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถมิตซูทุกรุ่น ติดต่อหาน้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก เก้า หก สอง สี่ สอง หรือจะเข้ามาหาน้ำได้ที่ MITSU ABLE ปากเกร็ดค่ะ